โซโลมียมทูตมาอยู่เบื้องหน้าครับหรือว่าโซโลเนี่ยจะต้องไปโลกวิญญาณครับนี่มันยังไงกันแน่ครับทางด้านคิดลอนและบิ๊กมัมครับคู่นี้ต้องบอกว่าใกล้รู้ผลภายในอีกไม่กี่ตอนแล้วล่ะครับและสำหรับคนที่กดไลค์กดแชร์คลิปนี้มีสิทธิ์ได้ลุ้นรับรางวัลซันจิในธีมครบรอบฉลอง ยี่สิบ ปีด้วยนะครับ สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง KOMNA Channel ครับผมคลิปนี้ครับเป็นการอัปเดตแบบเร่งด่วนครับมังงะวันพีซตอนที่ หนึ่งพันสามสิบแปด นะครับเป็นตอนที่สองของปีนี้นั่นเองครับหลังจากที่ตอนแรกของปีนี้ก็มีการเปิดประเด็นใหม่ๆนะครับเรียกว่าทำเอาชวนน่าตื่นเต้นตั้งแต่ต้นปีนะเพราะฉะนั้นครับตอนที่สองนี้ครับจะมีเรื่องราวอะไรที่มันน่าตื่นเต้นติดต่อต่อเนื่องมาจากตอนที่แล้วหรือเปล่าครับก็ลองมาดูกันในคลิปนี้ครับชื่อตอนยังเป็นทางการตอนนี้ครับมีชื่อตอนว่าคิดรอปะทะกับบิ๊กมัมว่าโอ้โหแค่ชื่อตอนก็น่าลุ้นนะครับเพราะว่าถ้าสังเกตที่ผ่านมานะ ชื่อตอนแบบนี้เนี่ยมันมีความหมายอะไรบางอย่างนั่นเองครับเนื้อหาในตอนนี้ครับเริ่มต้นที่ไลโซปะทะกับฟุคุโรคุจูครับโดยทั้งคู่นั้นกำลังถูกไฟลุกไหม้ไปพร้อมๆกันครับก็จากตอนล่าสุดนะครับทั้งคู่เนี่ยมีการใช้วิชานินจาพันธนาการซึ่งกันและกันนะคือทั้งคู่อ่ะมันขยับไม่ได้ด้วยกันทั้งคู่เว้ยอยู่ในห้องที่แบบไฟลุกไหม้นะครับแล้วตอนนี้เนี่ยก็ กำลังโดนไฟไหม้ไปพร้อมๆกันนะครับก็ยังไม่แน่ใจนะครับว่าจะตายไปพร้อมๆกันหรือเปล่าครับหรือว่าจะมีเหตุอะไรให้ทั้งคู่นั้นรอดชีวิตมาครับและใครจะเป็นคนรอดก็ต้องรอติดตามครับตอนนี้ครับชอปเปอร์กำลังเป็นห่วงโซโลอย่างมากครับเพราะว่าโซโลที่ได้รับยาฟื้นฟูจากเผ่ามิงไปเนี่ยครับมันจะต้องมีผลกระทบไงครับคือโซโลเนี่ยจะได้รับความเจ็บปวดมากขึ้นกว่าเดิมหลายเท่าครับก็เป็นเรื่องที่ชอปเปอร์นั้นกำลังกังวลอยู่นั่นเองครับและตอนนี้เบื้องหน้าของโซโลเนี่ยก็จะปรากฏให้เห็นโครงกระดูกที่ถือเคียวขนาดใหญ่ด้วยครับตัดมาทางด้านอิโซบ้างครับอิโซสามารถเอาชนะคู่ต่อสู้ศัตรูของเขาได้ครับแต่ตอนนี้เนี่ยดูว่าอิโซจะเจองานหนักเหมือนกันครับเพราะว่าอิโซเนี่ยได้มาเผชิญหน้ากับ ซี พี ซีโร่ ครับ ซี พี ซี โร่ สองคนนะครับยืนเผชิญหน้าต่อหน้าอิโซเลยครับก็โดยสองคนนี้ครับกำลังมีเรื่องเร่งด่วนที่จะต้องไปทำนะครับแต่ว่าคนพวกนี้เนี่ยต้องโดนหยุดยั้งไว้โดยอิโซครับก็มีโอกาสเป็นไปได้สูงครับที่อิโซกับ ซี พี ซี โร่ สองคนนี้ครับจะปะทะต่อสู้กันครับส่วนทางด้านยามาโตะครับก็พยายามหยุดยั้งไฟปีศาจของคันจูโร่ครับก็มีการโจมตีใส่ไฟปีศาจอะไรด้วยครับตัดมาที่ทางด้านยุทัศน์กัปตันคิดแล้วก็ทราฟาก้าดีวอเตอร์ลอปะทะกับบิ๊กมัมครับจากที่เห็นเบื้องต้นครับตอนนี้เนี่ยดูว่าทางด้านบิ๊กมัมนะครับจะเอาชนะทั้งคิดและลอไปได้แล้วนั่นเองครับและตัวบิ๊กมัมเนี่ยก็กำลังจะไปหาไคโดครับแต่กลายเป็นว่าตัวคิดและลอครับผมยังไม่น็อกเอาท์ซะทีเดียวครับยังพอมีเรี่ยวแรงอยู่ครับคิดกับลอนั้นพยายามอย่างเต็มที่ที่จะใช้พลังความสามารถเครื่องสุดท้ายที่เขามีอยู่ในการหยุดยั้งบิ๊กมัมไม่ให้บิ๊กมัมเนี่ยครับไปหาไคโดนั่นเองครับคิดกับลอก็มีการแบบว่าแกยายแกฟังนะเว้ย ถึงตายเนี่ยฉันก็ไม่ให้แกไปบนหลังคาหรอกนะครับก็จะเป็นเรื่องราวการอัปเดตด่วนในตอนนี้อะไรกันไปครับต่อมาเรามาวิเคราะห์เนื้อหาที่เข้มข้นจากข้อมูลเข้มข้นที่เรามีณเวลานี้กันต่อดีกว่าครับขอเริ่มต้นด้วยประเด็นหลักใหญ่ใจความของตอนนี้เลยครับคือชื่อตอนนี้เนี่ยมันจะมีชื่อตอนว่าคิดรอปะทะบิ๊กมัมใช่ไหมครับแล้วก็ถ้าใครสังเกตจากตอนที่ผ่านมาครับถ้ามีชื่อตอนประมาณนี้นะครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคู่ต่อสู้ที่เป็นชื่อตอนนั้นๆนะครับคือมันใกล้ที่จะรู้ผลใกล้ที่จะสรุปผลแล้วนะครับอย่างก่อนหน้านี้เนี่ยมีซันจิปะทะควีนนะอ่ะซันจิชนะไปครับโซโลปะทะคิงโซโลชนะไปแล้วครับโรบินปะทะแบล็กมาเรียโรบินชนะไปแล้วแล้วพอมาตอนนี้เนี่ยคิดกับลอปะทะบิ๊กมัมเว้ยทำให้คาดเดาแล้วก็มีแนวโน้มสูงเหมือนกันครับว่าคู่ต่อสู้คู่นี้ครับก็ใกล้จะรู้ผลอีกเช่นกันครับถ้าเป็นสายเชียร์สายอวยของเราบรรดาแฟนวันพีซนะครับก็ต้องเชียร์แล้วก็เน้นหนักไปที่ทางคิดและลอนะครับชนะบิ๊กมัมเนื้อถูกไหมนะ แต่ถ้าเราจะยึดข้อมูลในตอนนี้ครับตอนที่ หนึ่งพันสามสิบแปด นะครับเออเข้ากับว่าบิ๊กมัมครับยังคงมีการต่อสู้แล้วก็ยังคงมีความแข็งแกร่งที่ตัวคิดและลอไม่สามารถก้าวข้ามได้อยู่ครับเพราะยึดตามข้อมูลเลยเนี่ยดูว่าตัวบิ๊กมัมนะครับจะเอาชนะคิดและลอได้แต่คือคิดและลอเนี่ยมันมันมันหมอบไปแล้วแต่มันก็แบบยังไม่ยอมแพ้เว้ยยังไม่ตัดใจใช่ไหมก็ยังพยายามที่จะยื้อยุดฉุดกระชากกับบิ๊กมัมไว้อยู่นะครับมีเรี่ยวแรงแค่ไหนมีพลังฮึดแค่ไหนก็พยายามที่จะต่อสู้ให้เต็มที่นะฮะการที่ขัดขวางบิ๊กมัมเนี่ยก็เป็นเป็นสิ่งที่สำคัญมากเพราะถ้าเกิดว่าปล่อยให้บิ๊กมัมไปเจอกับไคโดด้านบนมันจะกลายว่าไคโดกับบิ๊กมัมเนี่ยจะต้องมาลุมกระทืบลูฟี่ครับซึ่งพอถึงเวลานั้นจริงครับลูฟี่เนี่ยคงไม่สามารถที่จะต่อสู้รับมือกับจักรพรรดิสองคนพร้อมๆกันได้อยู่แล้วแน่นอนครับตัวคิดและเราเองก็รู้สถานการณ์ที่เลวร้ายในแบบนั้นดีครับพวกเขาก็ต้องพยายามอย่างเต็มที่ในการโค่นล้มบิ๊กมัมให้ได้นะครับถ้าจะมองว่าลอและคิดนั้นมีโอกาสโค่นล้มแล้วก็ชนะบิ๊กมัมได้นะครับต้องไปเชื่อมโยงกับคำพูดของห้าผู้เฒ่าไงครับเราก็ไม่รู้ว่าคนใดคนหนึ่งในสองคนนี้เนี่ยมันจะมีพลังผลปีศาจที่รัฐบาลโลกปกปิดไว้เป็นความลับและพอพลังผลปีศาจตื่นขึ้นมาเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่แบบน่าสะพรึงกลัวหรือโหดสัตว์รัสเซียตามที่ห้าผู้เฒ่ากังวลหรือเปล่าครับถ้าพลังผลปีศาจที่ห้าผู้เฒ่าพูดถึงหมายถึงพลังของคนใดคนหนึ่งในสองคนนี้ครับเราก็ต้องมาลุ้นแล้วก็ฝากความหวังไว้กับผลปีศาจอันนั้นนี่แหละครับว่าจะมีพลังอะไรที่ทำให้โค่นล้มบิ๊กมัมได้ครับก็ลุ้นกันไปนะครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยบิ๊กมัมจะทำการเผด็จศึกคิดและลอให้เด็ดขาดไปเลยครับหรือว่าจะเป็นทางด้านลอและคิดนะครับที่โดนบิ๊กมัมซัดสมอบไปแล้วรอบหนึ่งพลิกนรกกลับมาชนะบิ๊กมัมได้ครับแต่ที่แน่เลยครับผมผมก็จะยึดแล้วก็อ้างอิงตามข้อมูลที่มันผ่านๆมานะ คือถ้าเป็นชื่อตอนที่มันปะทะกันนี้ครับอีกประมาณตอนสองตอนเนี่ยเราก็คงจะได้รู้แล้วครับว่าผลลัพธ์ของการต่อสู้ระหว่างจักรพรรดิบิ๊กมัมและคิดลอนะครับมันจะลงเอยยังไงนะส่วนประเด็นอื่นๆครับผมก็จะงงๆตรงที่ไอ้เรื่องของโซโลอะโซโลมันเห็นยมทูตที่มีเคียว อยู่เบื้องหน้าโซโลก็เอ๊ะอะไรคือโซโลจะตายเงี้ยเหรอแล้วก็แบบจะมียมทูตมารับวิญญาณโซโลอะไรเงี้ยคือเรื่องราวประมาณนี้เนี่ยมันไม่เคยเจอมาก่อนไงครับก็เลยงงว่าไอไอยมทูตที่โผล่มาเนี่ยมันจะสื่อถึงอะไรคือปกติเนี่ยในการ์ตูนนี้ถ้าคือคนจะตายมันก็ตายไงครับไม่มันก็ไม่ใช่ว่าจะมียมทมยมทูตหรือว่ามีโลกวิญญาณหรืออะไรขนาดนั้นนะแต่นี่การว่าเออมันมีการเห็นยมทูตถือเคียวยักษ์นะครับก็เลยไม่รู้นะครับว่ามันสื่อถึงอะไรนะตอนนี้เนี่ยผมก็คิดว่าอาจจะไม่ได้มีอะไรที่มันเวอร์วังอลังการนะครับหรือว่าเหนือความคาดหมายนะครับไอคนที่มันมีรูปร่างลักษณะคล้ายเป็นยมทูตนะครับเออผมคิดว่าอาจจะเป็นบรูคก็ได้ละมั้งเนี่ยเพราะว่าบรูคมันก็ไงเป็นแบบโครงกระดูกมีร่างวิญญาณอะไรอย่างนี้นะอาจจะมาตามหาโซโลก็ได้นะมั้งนะครับความคิดของผมเบื้องต้นนะนะหรือถ้าคิดให้แบบเว่อร์เกาๆหน่อยคือไอยมทูตเบื้องต้นเนี่ยจะเป็นไงเป็นแบบร่างจำแลงของดาบเอ็นมะได้ไหมก็ไม่รู้นะครับก็เดาไปเรื่อยเปื่อยนะ ยังไม่ต้องเชื่อผมก็ได้นะเพราะว่ามันก็เพิ่งจะมี story แบบนี้เป็นครั้งแรกเหมือนกันนะกับเรื่องราวยมทูตนะส่วนอีโซที่จะต้องเผชิญหน้าปะทะกับ ซี พี ซีโร่ เฮ้ยอันนี้ผมว่าก็น่าลุ้นว่ะผมมาเชียร์อีโซเว้ยอาจจะไม่ต้องชนะ ซี พี ซีโร่ ทั้งสองคนก็ได้นะเอาให้ชนะ ซี พี ซีโร่ สักคนหนึ่งก็ยังดีนะเว้ยให้อีโซแบบได้โชว์ความแข็งแกร่งในฐานะหัวหน้าหน่วยของหนวดขาวอะไรเงี้ย ซี พี ซีโร่ สองคนนี้ก็ต้องบอกว่าอ่าก็มีความบอบช้ำมาบ้างแล้วเหมือนกันนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ไอ้สองคนนี้ก็สู้กับอาภูแล้วก็สู้กับ X Drake มาก่อนแล้วไงครับตอนนี้ก็มาเผชิญหน้ากับอีโซนะครับก็หวังว่าอีโซเนี่ยจะน็อกเอาท์ศัตรูโหดๆเด่นๆอะไรได้บ้างนะครับจะได้สมกับที่เป็นตัวละครที่ใครหลายคนชื่นชอบแล้วก็ติดตามเชียร์อยู่นะส่วนประเด็นของยามาโตะครับก็ยามาโตะก็พยายามทำอย่างเต็มที่นะครับเพื่อหยุดยั้งไฟปีศาจนะครับก็ต้องดูครับว่ายามาโตะเนี่ยจะหยุดยั้งไฟปีศาจนี้ยังไงครับก็ถือว่าเบาใจไปได้ระดับหนึ่งนะครับเพราะว่าถ้ายามาโตะมาเจอกับไฟปีศาจเนี่ยก็ไม่รู้หรอกว่าจะหยุดยั้งยังไงนะแต่มันก็คงมีสักวิธีนะครับผมวิธีใดวิธีหนึ่งนะครับที่ทำให้ไฟปีศาจตัวนี้เนี่ยครับไม่สามารถที่จะระเบิดคลังแสงระเบิดคลังอาวุธได้ครับก็ถือว่าโล่งใจไปได้แล้วระดับหนึ่งอะเนอะและทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวในคลิปนี้นั่นเองครับขอบคุณทุกคนมากเลยครับที่ติดตามรับชมนะครับถ้าชอบถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยครับและการกดไลค์กดแชร์ในคลิปนี้ในครั้งนี้ครับอย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้นคลิปเลยมีสิทธิ์ได้ลุ้นรับรางวัลซันจิหัวทองตัวนี้นะครับมันจะเป็นอ่าไอไอกลุ่มหมวกฟางอะนะครับที่เป็นธีมฉลองครบรอบ ยี่สิบ ปีของวันพีซด้วยนะก็ถือว่าเซตนี้สวยเหมือนกันนะครับอย่าลืมทำกิจกรรมกันด้วยครับแล้วก็ย้ำเตือนไว้อีกครั้งหนึ่งครับคนที่ดูใน YouTube นะครับอย่าลืมไปทำกิจกรรมใน Facebook นะครับแล้วเดี๋ยวเราพบเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับกับผมโปรด KOMNA Channel ครับผมไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ